การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดโครงการ PEA ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต 10 ล้านซีซี ครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 โดยมีนายศุภชัย เอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คณะผู้บริหาร พนักงาน ลูกจ้าง และผู้สนใจ เข้าร่วมบริจาคโลหิต บริจาคอวัยวะดวงตาและร่างกาย ณ ห้องสุวรรณภูมิชั้น 6 อาคาร LED สำนักงานใหญ่ สำหรับกิจกรรมนี้ PEA จัดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2558 สามารถส่งมอบโลหิตไปแล้วกว่า 100 ล้านซีซี และในปี 2566 ที่ผ่านมายังได้ส่งมอบโลหิตอีกจำนวนกว่า 27 ล้านซีซี เพื่อให้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนำไปช่วยเหลือผู้ที่มีความจำเป็น ต้องรับโลหิตในการรักษาโรคตามโรงพยาบาลต่างๆ กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นอีก 2 ครั้ง คือในวันที่ 3 กรกฎาคม และในวันที่ 3 ตุลาคม หากท่านใดที่สนใจ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมได้ในวันดังกล่าว